ผมชื่อน็อตครับเอ่อเรียนอยู่กำลังจะขึ้นมหาลัย อยากได้ ไอ เอล ส์ score overall หกจุดศูนย์ ประโยชน์ของการทำ mock test ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่ ได้ทดลองกับ สถานที่สอบจริงครับ หลายคนอาจจะได้ไปสอบที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะสอบที่อุบลราชธานี ซึ่งเป็นการสอบผ่านคอม ก็การทำ mock test ครับทำให้ได้รู้ว่าการทำข้อสอบจริงเป็นยังไง เออไอข้อสอบ mock test ที่ผมรู้สึกอะผมรู้สึกว่ามันยากมากกว่าข้อสอบ ไอ เอล ส์ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ว่าทำให้ได้ฝึกเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อข้อสอบจริงเรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องของความกดดันในเรื่องของเวลา ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีก่อนการเอ่อวันสอบจริงครับ แล้วก็ทำให้รู้ด้วยว่าเอ่อวันสอบจริง รูปแบบข้อสอบแล้วก็การจัดการเวลาบริหารเวลาในข้อสอบจะเป็นยังไง ครับผม